สวัสดีครับผม Bike Nice shop ฮะมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับผมคลิปนี้ก็จะเป็น Kawasaki Z400 SE นะตัว Special Edition นะครับผมคันนี้จะเป็นรถปี 2019 นะครับผมรถปี 2019 รถบ้านมือเดียวนะสภาพสวยพร้อมใช้งานนะครับผมสภาพสวยพร้อมใช้งาน เรามาดูเลขไมล์กันก่อนนะฮะเรามาดูเลขไมล์กันก่อนเลยนะครับผม อ่ะ กุญแจ 2 ดอกครบนะกุญแจ 2 ดอกครบเลยนะครับคันนี้มาเรามาดูเลขไมล์ เลขไมล์อยู่ 6,000 6,000 ไม่ใช่เลขไมล์แท้นะครับบอกก่อนนะ Bike Nice shop จริงใจนะครับผม 6,000 ไม่ใช่เลขไมล์แท้นะครับไมล์แท้อยู่ประมาณ 23,000 นะครับทำไม ถึง 6,000 ไม่ใช่เลขไมล์แท้เลขไมล์แท้คือ 23,000 ไมล์เดิมเนี่ยครับของคันนี้นะครับไมล์เดิมของคันนี้เนี่ยมันมีปัญหานะครับไมล์มีปัญหาเลยเจ้าของเดิมเลยไปซื้อไมล์มือสองมานะครับไมล์นี้เป็นไมล์มือสองนะครับผมมีไมล์เดิมให้ด้วยนะไมล์ที่มันเสียครับไมล์ที่มันช็อตนะ <laughs> มัน error นะครับผมเจ้าของเดิมเขาซื้อไมล์มือสองมาใส่เลยนะครับผมมีไมล์เดิมให้ด้วยนะใครไม่เชื่อผมมีไมล์เดิมให้ด้วยนะครับผมคันนี้เลขไมล์อยู่ 23,000 นะจริงๆแล้วนะครับผม ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Bike Nice Shop ด้วยนะครับผมให้กับ Bike Nice Shop ด้วยนะ คันนี้นะก็จะเป็น Kawasaki Z400 SE ปี 2019 นะครับรถบ้านมือเดียวนะสภาพโดยรวมสภาพสวยนะครับสวยเลยพร้อมใช้งานนะผมอ่ะเรามาดูรอบคันของแต่งมีอะไรบ้างของแต่งมีแค่กระจกสีแดงนะธีมสีแดงเข้ากับตัวรถเลยนะครับแล้วก็มีแค่ชิว SE เนี่ยจะเป็นชิวไม่ใหญ่มากนะเจ้าของเดิมไปเปลี่ยนมานะครับผมก็เป็นชิวใหญ่กว่าเดิมนะสภาพโดยรวมเป็นไงก็สวยๆนะไฟหน้าสวยๆนะครับทุกสีบางคนหน้าสวยๆนะครับผมอ่ะยางก็โอเคยังเหลือใช้นะ ยางเหลือใช้โช้คสวยๆนะคือไมล์เนี้ยคันเนี้ยไมล์ 23,000 นะครับ <laughs> อ่ะเครื่องเป็นไง เครื่องก็สวยๆนะเครื่องสวยๆรถบ้านมือเดียวนะครับผมคันนี้เนี่ย เงินสดอยู่แค่ 100,000 เฮ้ยไม่ใช่ดิเงินสดอยู่แค่ 99,000 นะครับ เงินสด 99,000 บาทนะครับแค่นั้นนะครับผมจัดไฟแนนซ์ 105,000 บาทออกรถอยู่ 5,000 นะครับออกรถ 5,000 ผ่อน 2,900 กว่าๆโคตรถูกเลยนะครับผม นี่โซ่สเตอร์ก็โอเคสวยนะโซ่ยังเป็นโซ่เดิมจากโรงงานอยู่นะถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ยโซ่ของ DAD นะครับยังเป็นโซ่เดิมจากโรงงานยางหลังก็โอเคยังเหลือนะ เหลือพอใช้ได้นะครับผมอ่ะท้ายเดิมจากโรงงานนะคันนี้เน้นเดิมนะครับเน้นเดิมๆเลยนะ อ่ะเป็นไง นะท่อเดิมจากโรงงานนะครับจานวงจานเบรกผ้าเบรกก็โอเคใช้งานยาวๆนะ มาอาจจะมีร่องรอยการใช้งานประมาณนี้นะครับเจ้าของเดิมเนี่ยเขาเอาไปใส่ crash bar มานะครับใส่ crash bar มาใส่ไม่ใช่ crash bar ดิเขาเรียกอะไรอะที่เป็นแต่งคล้ายๆ touring อะนะครับบาร์เหล็กนะครับอาจจะมีร่องรอย นะเสียดสีกันนิดหน่อยนะครับเห็นไหมโอเคมีแค่นี้แหละฮะ เครื่องในรวมก็สวยๆนะครับผมเครื่องรวมๆก็สวยๆนะพร้อมใช้งานเลยนะ อ่ะประมาณนี้พศพรบภาษี67นะ ภาษี67เลยนะครับพร้อมใช้งานจานเบรกหน้าก็สวยนะครับผมจานผ้าเบรกก็ใช้ยาวๆนะครับผมฝั่งนี้ก็สวยๆนะถังสวยๆนะครับผมถังก็แบบนี้ก็แต่งมาจากโรงงานนี่ครับ SE จะแต่งมาจากโรงงานนะมีการลงชิวนะครับแต่งมาจากโรงงาน นะ มาพร้อมกับกุญแจ2ดอกข้างบนก็ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรเดิมๆนะอ่ะมีกระจกที่แต่งมานะครับผมกุญแจ2ดอกครบเลยนะครับเลขไมล์ อันนี้6,300นะแต่เลขไมล์จริงๆมัน23,000นะผมมีไมล์เดิมที่มันเสียด้วยนะครับไมล์เดิมที่มันเสียนะมันเหมือนมันช็อตนะครับก็เลยแบบเจ้าของเดิมซื้อไมล์มือ2มาเลยนะครับเลขไมล์23,000นะโอเคเรามาสตาร์ทเครื่องกัน99,000โคตรถูกเลยนะประหยัดกว่ามือหนึ่ง100,000เลยนะเกินครึ่งนะครับ SE เนี่ยถ้าของศูนย์เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 201,000 ประมาณนี้นะครับประมาณนี้จำผิดขออภัยด้วยประมาณ 201,000 ประมาณนี้นะ ผ่อนก็ประมาณ 203,000 204,000 205,000 ประมาณนี้แหละครับผ่อน แต่คันนี้นะครับ สภาพสวยๆแบบนี้นะไม่ได้ช็อปขายแค่ 99,000 นะ 99,000 บาทนะครับผมแล้วก็จัดไฟแนนซ์ 105,000 บาทออกรถแค่ 5,000 บาทแค่นั้นนะครับผ่อน 2,900 โคตรถูกเลยนะครับได้ Z400 SE ไปขับหล่อๆเลยนะครับผมโอเครถบ้านมือเดียวพรบภาษีครบนะ อ่ะใครสนใจคันนี้โทรมาได้เลยนะ 0826871231 นะครับผม 0826871231 หรือจะ add ไลน์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับผมยินดีให้บริการมากๆนะ Bike Nice shop นะครับผมลองมาดูนะเครื่องระบบไฟ service ให้หมดนะครับเช็คให้หมดก่อนส่งทุกคันนะครับผมอ่ะใครสนใจยังไงก็ทักมานะครับผมสนใจคันไหนก็ลองแชทมาดูนะ อ่ะโทรมาสอบถามได้เลยหรือเข้าไปติดตามในเพจ Bike Nice Shop ได้เลยนะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามนะผู้ติดตาม 10,000 กว่านะครับ Subscribe ทาง YouTube 5,000 กว่านะครับผมโอเค อ่ะฝากไว้อีก1ร้านนะครับไว้ในดวงใจของทุกๆคนด้วยนะครับอ่ะรถมือ2สภาพดีนะครับผมอ่ะบริการหลังการขายมิตรภาพนะ โอเคดุจอย่างพี่น้องนี่เองไงโอเคนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ